ลวงนะครับ ก็เกิดขึ้นทุกวันโดยเฉพาะเรื่องการดูดเงิน นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่กว่าเงินทองก็จะหาได้นะครับ ไปฝากธนาคารไว้ก็นึกว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ แต่บางครั้งมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารตรงนี้ด้วยระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคน มีความรู้มากน้อยแค่ไหน แก๊งมิจฉาชีพก็ยังสามารถที่หลอกลวงเอาเงินเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขายสินค้าไม่ตรงปกบ้างนะครับ หลอกลวงไปทำงานต่างประเทศบ้าง ให้เงินเดือนมากๆสวัสดิการดีๆ แต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาหาความรู้นี้ให้ดี เราอยู่เพียงคนเดียวมันคงเป็นยากลำบากเดี๋ยวนี้เราอาจจะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราอยู่ โลกของโซเชียล แต่อย่าลืมนะครับ ยังไงเราก็มี อยู่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าบุตรหลานเยาวชนรุ่นใหม่ นะครับ ที่จะคอยให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเรื่องของการติดต่อข่าวสารนะครับ จะซื้อสินค้าก็แล้วแต่นะครับ จะทำกิจกรรมใดๆ ผ่านทางออนไลน์ เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่โดนหลอก แก๊งมิจฉาชีพที่หลอกลวงไปส่วนใหญ่แล้วแม้จะมีความรู้สูงนะครับ มี ในเรื่องของประสบการณ์ก็ยังโดนหลอกลวงได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในโลกโซเชียล ยังไงก็ยังให้ความรักความสามัคคีในครอบครัวด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับต่างคนต่างอยู่นะครับ พอกลับมาถึงบ้านนี่แทนที่เราไปทำงานกลับมาจะได้เจอเจอกัน ทานข้าวด้วยกันนั่งคุยกัน บางครั้งก็อาจจะอยู่ห้องใครห้องมันแล้วเดี๋ยวนี้ครับโลกมันเปลี่ยนไป ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ บางทีก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าใช้โลกโซเชียลมากๆนานๆนานๆนะครับ ดูนานๆบางทีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะครับ ทานข้าวไม่ตรงเวลา นะครับ แล้วก็มีความเครียดดูบางเรื่องมันก็เพลิดเพลินนะ ดูหนังฟังเพลงอาจสนุกสนาน แต่บางทีบางทีติดตามข่าวสารบางเรื่องนี่มันก็เครียดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความเครียดนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ บั่นทอนสุขภาพ บั่นทอนบรรยากาศในครอบครัวด้วยนะครับ ถ้าบ้านไหนมีความเครียดบ้านนั้นก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ อยู่ด้วยกันนะครับพูดคุยกันบ้างนะครับ ไปออกกำลังกายร่วมกัน ไปทานข้าวนอกบ้านก็มีบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่บ่อย ไปเดินห้างบ้างนะครับ ไปสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนในครอบครัววันหยุด ก็น่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับในครอบครัวเป็นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่เพียงตามลำพังใช้ชีวิตตามลำพังบางครั้งนะครับเขาเรียกโรคซึมเศร้าโรคเหงา โรคเบื่อหน่ายมันมีเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ไม่อยากให้เกิด เพราะฉะนั้นคนในครอบครัวต้องดูแลกัน สิ่งสำคัญต้องห่างไกลเรื่องของยาเสพติด ภาครัฐนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวสารออกมานะครับ นโยบายภาครัฐ มันก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ยังไง ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องพิจารณานะครับ ว่าสิ่งไหนที่ มันควรไม่ควรแต่ตรงท้ายมาครับ เราห่างไกลมันน่าจะดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ข่าวสารที่เห็นไม่มีอะไรสิ่งที่ดีๆเลยนะครับ เสียสุขภาพเสียเงินเสียทอง ความสุขในครอบครัวก็หมดไป ถ้าขาดคุณ แม้แต่พูดถึงนะครับ ขาดศีลธรรมเพียงแค่ ห้าข้อนะครับ ดูง่ายๆห้าข้อศีลห้าถ้าข้อไหนข้อหนึ่งที่เราขาดไปครอบครัวของเราก็จะความสุขมันก็จะลดน้อยถอยลงถึงแม้ศีลธรรมห้าข้อมันเพียงแค่ กฎเกณฑ์ในเรื่องของศาสนาความเชื่อนะครับแต่ถ้าใครที่ทำได้ถึงห้าข้อความเจริญก้าวหน้ามันก็จะรวด ดีมากยิ่งขึ้นความเป็นอยู่ในครอบครัวเรื่องของเงินทองเรื่องของการใช้ชีวิตก็จะมีความสุขมากกว่าถ้าเราขาดไปหนึ่งข้อ นะครับเช่นไปติดข้อที่ห้าแหมเป็นเรื่องยากลำบากอาจจะกลับบ้านมืดค่ำ สุราเมลัยหรือว่าการเที่ยวเตร่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับทำให้กลับบ้านมืดบ้านค่ำครอบครัวเราก็ไม่มีความสุขนะครับแต่ถ้าไปข้อที่สามด้วยกาเมเมื่อไหร่อาจจะถึงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวสารที่เห็นอยู่คำว่าคำว่าศีลธรรมก็ยังมีความจำเป็นสำคัญในชีวิตครอบครัวเหมือนกันนะครับเราจะเก่งทางโลกเพียงอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับเรื่องของศีลธรรมเรื่องของจิตใจความรักสามัคคีก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงท้ายรายการนะครับนอกจากจะมีรายการตัดนะครับไปทางในเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาที่ หนองอุดรธานีหนองบัวทองใกล้ๆรับในโครงการที่จะ สัญญาเรื่องของการมอบสัญญาในที่ดินราชพัสดุนะครับ รัก แล้วก็ติดตามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ดูแลพี่น้อง ทั้งเกษตรกรทั้งประชาชนทั่วไปครับเป็นโครงการดีครับเป็นสิ่งสร้างสรรค์ที่ระดับผู้นำประเทศเดินทางมาก็คงมีสิ่งดีๆที่ได้รับนะครับช่วงนี้ก็คง หมดเวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเข้าสู่รายการทางสถานีต่อไปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ